ทำเอาชาวเน็ตอึ้งถวายเพลิง ครูบาน้อย ตามคำสั่งเสีย ตายวันไหน เผาวันนั้น พินัยกรรมระบุชัด 11 ข้อ จากกรณีครูบาน้อย หรือพระญาณวิชัยภิกขุ วัดถ้ำเชตวัน ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน ได้ละสังขารอย่างสงบ ด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว สิริอายุ สามสิบสี่ ปี เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลาเที่ยงคืน สี่สิบแปด นาทีทั้งนี้ทางคณะลูกศิษย์ได้ประกอบพิธีถวายเพลิงสรีระสังขารตามเจตนารมณ์ในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม เวลา สองทุ่มเก้านาที ตามพินัยกรรมของครูบาที่ได้สั่งเสียเอาไว้ ตายวันไหนเผาวันนั้น โดยพินัยกรรมของครูบาน้อยที่ได้เขียนไว้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคม หกหก มีเนื้อหาว่าในการปฏิบัติเมื่อข้าพเจ้าละสังขารแล้ว หนึ่งในการละสังขารของข้าพเจ้าไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใด ข้าพเจ้าและญาติประกอบด้วยบิดาคือนายไพวัฒน์กายา มารดาคือนางวิรัตกายา ถือว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติไม่ติดใจในการละสังขาร สอง เมื่อละสังขารแล้ว ห้ามมิให้ดำเนินการใดๆต่อสรีระสังขาร เช่น หนึ่ง ห้ามรดน้ำศพ สอง ห้ามเปลี่ยนผ้าของศพ สาม ห้ามให้มีการชันสูตรศพ สี่ ห้ามมีการฉีดยารักษาศพ ห้า เมื่อมรณภาพในลักษณะใดๆ ให้บรรจุในโลงทันที หก ให้ทำการฌาปนกิจให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวัน เจ็ด ห้ามใส่ปราสาท แปด ห้ามประดับตกแต่งดอกไม้ เก้า ห้ามขึงผ้าเพดาน สิบ ห้ามรับบริจาคในงานศพ สิบเอ็ด อัฐิและเถ้าถ่านทั้งหมดให้บรรจุในโกศที่เตรียมไว้หลังงานศพเสร็จแล้ว ห้ามนำภาพ เหรียญ หรือวัตถุมงคลอันเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับข้าพเจ้าออกมาอีก วัดถ้ำเชตวันสำหรับทุกอย่างที่เป็นของวัด ขอมอบให้เป็นสมบัติของวัด และพระพุทธศาสนา โดยสิทธิ์ในการปกครองของพระอาจารย์ฉลอง ญาณนักวโร เจ้าอาวาสวัดถ้ำเชตวัน และคณะกรรมการ สำหรับทรัพย์สินและวัตถุมงคลส่วนหนึ่งของข้าพเจ้า ที่เป็นของส่วนตัวของข้าพเจ้า ขอเป็นสิทธิ์ของข้าพเจ้า ในการแบ่งปันให้แก่ผู้มีพระคุณ และคนที่ข้าพเจ้าเห็นควรว่าจะได้รับ ให้ยึดถือพินัยกรรมฉบับนี้เป็นหลัก สำหรับพินัยกรรมฉบับก่อนหน้านี้ ให้ถือเป็นการยกเลิกขอให้เคารพการตัดสินใจของข้าพเจ้า และทุกคนที่ข้าพเจ้ามอบหมายให้ดำเนินการตามพินัยกรรมฉบับนี้ เพื่อให้ดำเนินการตามเจตนารมณ์ของข้าพเจ้าอย่างเคร่งครัด ห้ามผู้ใดขัดข้องหรือเปลี่ยนแปลงโดยเด็ดขาด ขณะที่ข้าพเจ้าบันทึกพินัยกรรมฉบับนี้ ข้าพเจ้ามีสติสัมปชัญญะครบถ้วนสมบูรณ์บริบูรณ์ทุกประการ มิได้ถูกบังคับจากบุคคลใดๆ ขอให้ยึดถือปฏิบัติตามเนื้อหาอย่างเคร่งครัด ขอมอบหมายให้พระอาจารย์ฉลอง เจ้าอาวาสวัดถ้ำเชตวัน เป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมพระภิกษุสามเณรวัดถ้ำเชตวันทุกรูป และมอบหมายให้นายธวัชชัยชัยยะ เช็คอีกทีนะครับ ผู้ใหญ่บ้านวัดเชตวัน พร้อมทางคณะกรรมการวัดถ้ำเชตวัน เป็นผู้ดำเนินการจัดงานศพของข้าพเจ้า ตามพินัยกรรมฉบับนี้ ลงชื่อพระครูบาน้อย ลงชื่อพระอาจารย์ฉลองพยาน ลงชื่อนายธวัชชัยผู้ใหญ่บ้านพยานสำหรับประวัติครูบาน้อย หรือพระญาณวิชัยภิกขุ บรรพชาเป็นสามเณร ณ วัดนาแดง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในขณะที่อายุ สิบสอง ปี โดยมีพระครูวิสุทธิ์นันทวิทย์ ครูบาศรีกตะปัญโย เป็นพระอุปชา เมื่ออายุ ยี่สิบ ปี ได้บวชเป็นพระภิกขุ ครูบาน้อย เป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่มยานสังวโร ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในล้านนาครูบาน้อยปีกวิเวก ตัดขาดจากโลกภายนอก เข้าไปปฏิบัติธรรม ในพุทธสถานถ้ำเชตวัน ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย ประกาศตัดโลก สาม ปี เข้าบำเพ็ญกรรมฐานในถ้ำ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ออกจากถ้ำ หลังจากครบระยะเวลาที่กำหนดไว้ เช่นเดียวกันกับครูบาบุญชุ่ม ที่ได้ปฏิบัติมาก่อนหน้านั้นครูบาน้อย ฉันอาหารมื้อเดียว เป็นอาหารมังสวิรัติ และเป็นผู้นำในการก่อสร้างพระธาตุ พระวิหาร และศาลาการเปรียญ วัดพระธาตุศรีสังฆรัตนคีรี ตำบลสันทะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน จนเป็นที่ยอมรับและเคารพนับถือของญาติโยมในจังหวัดน่านและต่างจังหวัด